คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็เรามาอยู่กันในหน้าเกมแมวนะ Lucky Neko ของเรานั่นเอง เออเกมแมวเป็ดนี้ เออ นะกับช่วงเวลา Jackpot Time นะครับ เออในกลุ่ม นี่ผมแจ้งเข้าไปเองนะ แต่ผมมาเล่นในช่วงท้ายๆละ นะจะส่งเมียมา เพิ่งกลับมาถึงนี่นะครับเขาก็ไปเล่นไปจัดกันบ้างแล้วนะ ก็ผมแจ้งเข้าไปก็คือในช่วง บ่ายสองโมงสิบห้าถึงบ่ายสามโมงยี่สิบนะครับ ก็นี่เลย pg มีสี่เกมนะ แมวไดโนเสาร์มาจองสองแล้วก็วัวนะครับอ่ะหลายคนไปจัดกันมาบ้างแล้ว นี่นั่นนู่นนู่น ประมาณนี้นะในกลุ่ม เออ อ่ะ คร่าวๆแบบนี้แหละ ช่วงนี้แบบวันนี้หวยออกนะ มันจะคึกคักกับหวยกันมากหน่อย นะ อ่ะ พอ สำหรับรอบนี้เรามาจัดเกมนี้ ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ มาดูก่อนแมวมันจะกวักอะไร กวักเงินทองหรือมันกวักออกไปนะ อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาครับทุนห้าร้อยบาทนะห้าร้อยแล้วก็ ไปซื้อเบ็ดต่ำๆก่อน
Okay.
ไปลองก่อน เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันมีกำไรอ่ะ แต่ก็ไม่แน่นะ เกมแมวเนี่ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย โอเค มีคอมโบอยู่นะ อุ้ยได้อยู่แมวก็มาอยู่ เอไหมช่องหนึ่ง ซื้อเลยอ่ะ เปิดแรก ร้อยห้าสิบบาทอุ้ยได้ห้าตัวด้วย
Wow.
อืม ยังไง อุ้ยเจ เฮ้ย <laughs> อะไรอะ เฮ้ย สงสัยวันนี้แมวจะเป็นผู้ชายนะเบ้าบ่อย ยังไง โอ้ยมันจะคูณอะไรเยอะแยะ <laughs> โอ้โหกากเลือด สี่บาท ไอ้เหี้ย <laughs> อ่ะไป เฮ้ย อะไรเนี่ย มาเบ็ดสิบ เงียบเหงามาก พัด อะไรเฮ้ยได้แซลมอน อืมมาเทอร์โบนะครับ เผื่อมันจะ มีกระจิตกระใจกระตือรือร้นกว่านี้นะ แมว ไอ้แมว เออ เจได้ เจ เค พัดไหม โอ้โห โอเค อุ้ย scatter ลงป้าขอหน่อยอุ้ย <laughs> ไอ้เชี่ย มา อุ้ย แต่มันลงได้ยังไงนะคือมัน มีแค่สามช่องเองอะทุกทีมีเป็นสิบช่องก็ไม่ลง อุ้ยเอมา สวยพัด แต่คูณน้อยไปหน่อย คูณหกละ เออโอเค ยังได้เจอยู่ โอ้โห คอมโบบ้าง <laughs> เฮ้ย แมวเปลี่ยนไปหรอแต่ความจริงไม่เปลี่ยนนะแมวก็เป็นอย่างนี้ เออมาดิวะ แปดสิบแปด เอ เจ โอ้ อะไรของมัน โอเค สองร้อยสี่สิบสองบาท
Okay.
ก็ไม่เป็นไรนะเราถือว่าเราได้ฟรีนะครับตอนนี้มีสี่ร้อย <laughs> ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อดีกว่า ดีไหมอ่ะ อ๋อมา เจ็ดห้าสามเจ็ดห้า
Wow.
โอ้ย ตานี้แหละมันต้องดีดิ มันเฮลมาสองรอบแล้วนะ พาร์ท อุ้ย ตัวคูณก็มาดีนะ โอเคมีเจได้ตอนนี้เจโคม โอ้ หนึ่งร้อยสิบห้าบาท อุ้ยทองเชี่ยร้อยแปดสิบเจ็ด เอาดิ โอ้โห บอกเลยฮะตอนนี้มันจะเจ็บก็เจ็บไม่เยอะนะ ร้อยแปดสิบเจ็ด อุ้ย สี่ร้อยแปดสิบโอเคเต็มกระดาน เชี่ย ยังไง อืม สี่ร้อยแปดสิบสอง โอ้ยแมว เออฟูชิ สี่สิบบาท อุ้ยแมวโอ้โห ทำไมไม่ลงข้างหน้าอีกตัวนึง โอ้โหมาทำไมเนี่ยแมว แปดร้อยสี่สิบสามบาทนะครับโอเคมีกำไรแล้วตอนนี้ ฟื้น นะ ก็ไปเบสิกก่อน อ่ะเบ็ดยี่ สาหร่าย เค สาหร่าย ยังได้อยู่เจไหม โอ้โห นะโบโบ ปึ๊บ สาหร่ายสวย สิบต่อสิบเจอย่างนั้นมีไวน์ไอแซลมอนเออเอาดี พัดมา เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย ฟรีสปินลงนะ โอ้โห มาของดี เฮ้ยอย่าเบ้า เออต้องให้ขัดดวงเจเอ้ยพัดต่อ สิบไหม ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้เบดยี่นะเค เคมาสวย สิบคิว ว้าย ขึ้นพันแล้วเด้อตอนนี้ เค สิบช่องหนึ่ง ขอไม่เคยได้เลยแมวเนี่ย เออเจมา อะไรต่อ อ่ะสามร้อยสองบาท ได้น้อยกว่าเบ็ดห้าเมื่อกี้อีก เดี๋ยวเราจะ ไปซื้อเบ็ดสิบกันดีกว่านะ เห็นแล้วมันอยากซื้อ อ่ะมา เออ เผื่อได้ วืดหนึ่งแล้วนะ วืดสองแล้วนะ เค เคสาลาย โอ้ ไอแมว เอ้ย เออ สาลาย มันไม่คอมโบว่ะ สอแววว่าจะเกลือ ยังไง เชียสุดๆ เก้าสิบบาท หรือเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะ หรือยี่สิบนะ สามสิบหมุน หงอยเลยกูอุ้ยไอ้เชี่ย แปดสิบ พัดต่อ เอไหม ยังได้อยู่ สาลายมาอุ้ย ทำไมไม่เข้าฟรีสปินไปซะ กูจะไปซื้อแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิบ อ่ะมาไป <laughs> เชี่ย ไม่เข็ดนะ แมว ตายละ เคสวย คิวต่อ เจสามกองหนึ่ง อุ้ยยังได้สาลาย แซลมอน เฮ้ย อะ สองร้อยเก้าสิบสี่บาท ก็ดีกว่าเมื่อกี้เนี้ย นะเมื่อกี้เก้าสิบ เอาแล้วมาแล้วมาเจ สิบมา เออ เคคิว ได้เอ เอาดิมาสูชิ มาดีหกร้อยสี่สิบ มันต้องอย่างนี้ มา แมวนะเออ ต้องรู้จักแบ่งปัน อีกทีนึง โอ้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกบาท อ่ะเดี๋ยวขอให้พันห้าแล้วกันขอนะต่อไปนิดนึง มา อุ้ย โอ้แปดร้อยสิบพอหยุด <laughs> เชี่ย แปดร้อยสิบบาท พอ นะขอแค่พันห้า มันแถมมาให้พอเลยเลิกจบตรงนี้นะครับไม่เอาละ โอ้โหเราทั้ง มันเข้าฟรีเองทั้งซื้อนะเรา มันผ่านมาเยอะแล้วก็คิดว่ามัน ไม่น่าแล้วนะแต่ถ้าใครจะต่อ ผมก็ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะได้หรือมันจะเสียนะครับมันแล้วอยู่ที่ความพอใจของเรานะแต่ผมพอใจละในตรงนี้นะครับเอาทุนมาห้าร้อยตอนนี้มี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ก็กำไร พันห้าร้อย แล้วนะครับเลิกนะ อ่ะ ก่อนจากแล้วกันผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจกลุ่มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ